สวัสดีครับคุณบรรหาร
สวัสดีครับพี่
ครับวันนี้ก็คือ
ครับ
ผมมาเยี่ยมคุณบรรหารนะครับ ที่
ใช่
ตำบล
ช้างซ้ายครับ
ช้างซ้ายอำเภอกาญจนดิษฐ์
อำเภอกาญจนดิษฐ์
จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
นะครับ โอ้หลายวัน ที่ผมไม่ได้เข้ามาเยี่ยมนะครับ
เดือนละครั้งโดยประมาณ
โดยประมาณนี่คือเราจะเจอกันเดือนละครั้งก็คือติดตามผล
เดือนละครั้งครับ ครับ
ทุกครั้งที่ตามมาก็คือจะเช็ค วัดปริมาณของธาตุอาหารที่มีอยู่ในดิน
ครับ
แล้วก็วัดค่าน้ำ วัตถุประสงค์ก็คือเราใส่ปุ๋ยให้ตรงกับที่ ในดินขาด
ใช่
ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับคุณบรรหารก่อนหน้านี้ตอนที่ทำใบเนี้ยเราทำอย่างไร
ก็ ใช้ผมก็ใช้สลับกับอินทรีย์แล้วก็ ที่ผมใช้อยู่ไอ้ก็คือแมกมาโกบำรุงดินนะฮะปรับสภาพดิน
ใช้ ใช่ ใช้แมกมาโคนปรับสภาพดิน
นะครับ ใช่
นะครับ แล้วก็
แล้วก็
ปุ๋ยเคมี
ปุ๋ยเคมีสลับกับอินทรีย์
ใช้ปุ๋ยสูตร 20 8 20ช่วงแรกนะครับ
20 8 20 นะฮะทำใบนะ
คือทุกแปลงนี่คือ แนะนำที่สิริฟ้าใหม่การเกษตรแนะนำก็คือ1นะครับ คือใส่แมกมาโคน
ใช่
อันนี้คือเป็นตัวหลักเลย
ใช่
หลังจากที่ใส่แมกมาโคนแล้วก็คือใช้ปุ๋ยสูตร 20 8 20 คือทำใบ
20 8 20 ทำใบ
นะครับเพื่อเรียกใบ
เรียกใบ เรียกยอดครับ
นะครับ เรียกใบเรียกยอด แล้วก็ธาตุอาหารทางใบก็คือตัวหนึ่งที่เราผสมกับธาตุอาหารทางใบเข้าไปก็คือไฉไล
ใช้ไร
ใช่นะครับ
ครับ
แล้วก็ใช้ธาตุอาหารทางใบโดยทั่วๆไปเหมือนกับสวนคนอื่น
ครับก็รักษา พวกเพลี้ยรบกวนอะไรพวกเนี้ยฮะตามที่มันมีบางพวกจักจั่นอะไรพวกอะไรเงี้ย
ใช่ เปลี้ยจักจั่นฝอยเปลี้ยไก่แจ้
ครับ ใช่
ในระยะที่พืชแตกใบอ่อน
ใช่
นะครับก็ใช้สารเคมีบ้าง
ใช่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 
นะครับ ทุกครั้งที่พืชแตกใบอ่อนนั้น เราจะต้องดูแลในเรื่องของเพลี้ย ดูแลในเรื่องของแมลง
ใช่
นะครับ และที่สำคัญเห็นบอกว่าปีนี้คือฝนตกหนักเลย แต่ไม่มีโรค
ใช่ ไม่มีโรค ครับคือที่แปลงเนี้ยครับฝั่งนี้มันจะไม่ได้ยกมันไม่ได้ยกล่องเพราะว่า
ใช่แต่ว่ามันที่มันเสมอ
มันเป็นซุ มันเสมอเป็นสวนเดิม แล้วก็มีน้ำท่วมอยู่สองครั้งแต่มันแบบว่ามันท่วมประมาณเข่านะครับแต่ว่ามันผ่านอ่ะ มันใช้ผ่านประมาณสัก2-3
มันท่วม
ชั่วโมง
โอเค
ไหลผ่าน
ไหลผ่านครับ
น้ำเวลาหน้าน้ำอะนะ
ครับ
แต่ผมใช้สีเขียวผสมหมักเอาไว้แล้วก็ปล่อยทางน้ำไว้ คือป้องกันเอาไว้
คือใช้ สีเขียวนะครับ ก็คือขยายเชื้อใช่ไหม
ขยายเชื้อครับ
แล้วก็ปล่อยมาทางน้ำ
ปล่อยตามท่อ
ปล่อยมาตามท่อนะครับ
ครับ
ปรากฏว่า
แต่ปีนี้ไม่มีรากเน่าโคนเน่าเห็นพอปีที่แล้วตายไป4-5 ต้น
ครับปีนี้ไม่เห็นนะครับ
ปีนี้ไม่มี
อันนี้คือ ข้อดีนะครับว่า
ใช่ฮะ
เราป้องกัน
ใช่ป้องกันไว้ก่อน
เราใช้วิธีการป้องกันเขาเรียกว่าป้องกันไว้ก่อน
ใช่
พอหลังจากน้ำท่วมคุณบรรหารก็ใช้วิธีการขยายเชื้อสีเขียวแล้วก็ปล่อยมาตามน้ำ
ปล่อย ใช่ครับ
ครับรักษาเชื้อราและป้องกันเชื้อราในดิน
ใช่ ใช่
โรครากและโคนเน่า
ไม่มี
ไม่มี
ไม่เห็นคือทุกปีมันจะเจอไงแต่ปีนี้ไม่เจอ
ครับอันนี้คือข้อดีจริงไหม
อ๋อโอเคข้อดีข้อดี
ข้อดีมากๆนะ
ครับ
ใช้จุลินทรีย์ชนิดสีเขียวนะครับ
ครับ
ดูแลและก็รักษาควบคุมโรคพืชในดิน
ครับ ใช่
แล้วก็ผมเห็นใบสวยมากเลย นะครับ
ตอนนี้คือ ลงสารไปได้ประมาณตั้งแต่วัน เดือนมกราประมาณวันที่20
ลงสารไปแล้วเขาเรียกว่าใช้สาร
ฮะลงสารไปแล้วคือโปรยสารน่ะ
ใช่
โปรยสารแพ็คโคไปแล้วครับ
ใช่
ใช้สารแพ็คโค600ต่อน้ำ200 ลิตรนักวิชาการจะให้ผมใช้1,000แต่ผมกล่าวว่าคุมยอดเฉยๆ
ใช่ครับก็คือใบมาดี
ตอนนี้ก็ ครับใบดีมากปีนี้
ใบแข็งแรง
ใช่
นะครับใบตั้ง
เขียวดำใบตั้ง
ใบเขียวใบมันใบดำเลยนะครับอันนี้คือที่สำคัญตัวหนึ่งก็คือแมกมาโกน
ใช่ ครับ แมกมาโก
นะครับตัวนี้คือช่วยในเรื่องของการสะสมอาหารแล้วก็ใช้ปุ๋ยสูตร20
ใช่ 20
8 20แล้วก็ในระยะสะสมอาหาร
8 20 ช่วงทำใบนะฮะช่วงสะสมอาหารนี่ตอนนี้ก็ให้ฮอร์โมนทางใบแล้วก็
ครับ สู
ใส่
ตรปุ๋ย
8 24ไปแล้วครับ
ครับก่อนใส่ปุ๋ย28 24 24ก็คือ15 5 20อันนี้คือแนวทางนะครับ
55 5 20 ครับ
แนวทางของเราแนวทางของสิริฟ้าใหม่การเกษตรนี่คือเราใช้สูตรนี้มาตลอดทุกแปลงนะครับแล้วทุกแปลงนี่คือ คุณบรรณาเห็นไหมที่ผมไปเยี่ยมสวนชาวสวนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เหมือนกันหมดนะ
ที่กรณีพี่มาเนี่ยมันจะมีสองแปลงที่ผมดูแลกันอยู่นะ
ใช่ ใช่
คือจะคุยกันอยู่ตลอดเวลาก็คือทางนู้นนะเขาจะ ผมเนี่ยแนะนำให้เขาใช้ตามผม
ใช่
เขาบอกว่าโอเคก็เขาก็ใช้สั่งของพี่มาตลอด
ใช่ใช่ครับใช่ครับอันนี้คือขอบคุณคุณบรรณานะครับเพราะว่า
ฮะ
จริงๆแล้วคือเราไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวเลยนะครับนี่
ฮะ
เรารู้จักกันทาง Facebook นะครับ
ฮะ
แล้วก็ชอบใจถูกใจในเรื่องของการหลักการและวิธีการนำเสนอ หลักการและวิธีการการใช้การดูแลรักษาทุเรียนเราก็เข้ามาดูแลกัน
ใช่ ถ้ามันประสบผลสำเร็จเราก็เดินต่อ
ใช่ เดินต่อใช่
ใช่ครับเพราะมันเป็นการเรียนรู้
แล้วมันเป็นเรื่องจริง
เป็นการเรียนรู้ที่ดีฮะใช่
แล้วมันเป็นเรื่องจริงนะครับว่าเราทำได้
ใช่
แล้วก็ทุเรียนของเราทุกแปลงที่ออกมานี้สวยหมดเลยนะครับใบแข็งใบหนาใบมันลดในเรื่องของแมลงก็ลดลงมา
ใช่ มันใช่ใช่ครับใช่
ครับแมลงก็กินน้อยเจอนั่นไหมเนี่ยถามจริงๆเจอไอ้หลายสวนเขาเจอไรแดงกัน
ไรแดงก็มีครับแต่ว่าเราก็ต้องคุมให้อยู่
คุมอยู่ใช่ไหมแต่เจอน้อย
ใช่คุมอยู่เจอน้อย
ส่วนใหญ่นะครับไรแดงนี้เราต้องสังเกตว่าถ้า
มัน
ในช่วงที่ฤดูแล้งนะครับถ้าใบของพืชไม่แข็งแรงนี่ไรแดงจะทำลาย
อ่า ใช่ใช่
แต่ทุกแปลงที่เราเจอมาคือน้อยนะครับ
ใช่น้อย
น้อยมากๆนะครับไม่ค่อยเจอเพราะว่าเราใช้หลักการและวิธีการคือดูแลพืชให้แข็งแรง
ใช่
โดยใช้ธาตุอาหารนะครับวันนี้ก็ผมจะเช็คดินนะครับแล้วก็วัดปริมาณของธาตุอาหารที่มีอยู่ในดินแล้วก็วางแผนใส่ปุ๋ยต่อเนื่องนะครับ
ครับ
สิ่งแรกที่จะต้องใช้ อีกในระยะนี้นะครับก็คือเตรียมไว้แล้ว
ใช่ฮะก็คือ
แมกมาโกน
แมกมาโกเราเตรียมไว้แล้วครับเพราะว่าพอออกดอกเนี่ยพอมันดอกมันเริ่ม
ใช่
มันออกมาเหยียดตีนหนูปุ๊บเนี่ยพอเราเริ่มให้น้ำเราจะต้อง
ใส่ทันที
ใส่ทันที
ครับ
เพราะว่าปีที่แล้วนี่ของผมมันจะไม่ร่วงเลยขนาดมันแรงมากๆมันไม่ร่วงทำให้ต้นตายเลย
เข้ามานิดนึง ครับ
เพราะว่ามันไม่ยอมร่วงไงปกติ ถ้ามันขาดน้ำหรือว่าใบรักษาลูกไม่ได้ มันจะร่วงใช่ไหม
แต่นี่มันไม่ร่วง
มันไม่ร่วง
พอใส่แมกมาโคนนี่คือมันแบกติดอยู่นั่นเลย
มันยอมแบกกันใช่ ใช่ต้องตัดทิ้งครับปีที่
ต้องตัดทิ้งใช่ครับเรื่องนี้
ครับก็ปีนี้เข้าจะปีที่สองแล้วถ้ามันไม่ร่วงเหมือนเดิมก็ใบสภาพนี้ก็น่าจะโอเคถูกไหมพี่
<laughs> ครับ
อ่า
ก็โอเคนะครับคือ
ใช่ครับ
เรื่องนี้นะครับเราฝาก เรามานี่ไม่ได้เตรียมนะครับ เราจะเอาของจริงมาพูดกัน
ฮะมาเยี่ยม
ไม่ได้เตรียมมาเยี่ยมนะครับ
อ่า
แล้วก็บอกความจริงไปยังชาวสวนทั้งประเทศ ลักษณะของวิธีการในการดูแลรักษาทุเรียนให้นะครับ
ครับ
ไม่ใช่ยากไม่ยากเลยใช่ไหม
แต่ต้องเป็นคนเขาเรียกอะไรฮะเป็นคนต้องเป็นคนที่ว่าทำตัวน้ำไม่เต็มแก้ว
อ่าใช่
ต้องฟังต้องแล้วก็ปฏิบัติด้วย
อ่า ใช่
ต้อง
นะครับ
คืออะไรที่มัน
อะไรที่ดีอะไรที่เป็นประโยชน์เราก็นำมาใช้
ใช่ ถ้าอันไหนมันไม่ดีเราก็ไม่ต้องใช้ต่อมันเป็นเรื่องง่ายๆครับมันเรื่องง่ายๆใช่ใช่
ใช่ครับใช่ใช่ถูกต้องครับ อันนี้คือถูกต้องเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณคุณบรรหารนะครับที่
ครับครับ
เข้ามาร่วมนะครับ ในการพูดคุยกับเราสิริฟ้าใหม่การเกษตรนะครับ
ครับ
ก็ฝากพี่น้องชาวสวนทุเรียนทั้งประเทศนะครับว่า ติดตามสิริฟ้าใหม่การเกษตรว่า แนวทางในการทำสวนทุเรียนของสิริฟ้าใหม่การเกษตรนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าดีก็ บอกต่อ
ค่ะดีก็บอกต่อ
บอกต่อไม่ดีก็จบกันไปแต่ส่วนใหญ่ก็คือวันนี้ดีใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ ดีครับดี
ครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ